โอ้เขาไป็นสื่อรถรลายเสียนคือเขาวาได้นกันอยู่ในเมืองแล้วเอาม้าหายแล้วว่านวยต่งบาดมากสวยเอาอี้แล้วเจี๊ยบเตี้ยมปลาแล้วว่าเจี๊ยบเอาม้าหายถูโผล่หอกดำไหวบ้างมาเป็นร้ายๆเพิ่งเรียกออกมาโป๊กไหว ลูกบอไหวลบ,บอลลาแมดไเคยวเคียเ่ยวไปซื้อม<า>่เนไปซื้อนนเลยนะดิปันเห็ดบุญอยู่เพื่อนหน่ว<ม>ยหนึ่งสองพันโอ้ยเห็ดข้ามากสีหาชิบข้าน่อ,อเพราะว่าเตะบอลเพอดีมันหลายบอนหลายเผืนไหวฮะฮะสองคนแ,แจ็คก,กัทเมทเไหนตะพุซา โอ้ยเราทอนฝ่ายไหมยิบซองสามเมือแล้วกับ so, ร yes, ับรถใหญ่เลยเขาที่เป็นสาสตรบายอันเจียจะซองสามเดือนจะกากินของปกติเขาท้อนมือนหนีมือมากเขากลับกินเบียยแหละยิงเป็นศาสตเขาบริยานเจริญเขาบริยานจะิญได้เลยมือคือลาออกเลืเอเบงบาดเพสแต่นาเอิ้กจนห่อร้วยสบือปวดเศร้าสองเข็ม เบิงเป็นเกาะตัวว่นี่ยเกาะไอ้งลับใส่เนาใส่เนาใส่เบื่อใส่เป็นตุ้มเป็นกรได้วาไปคาตัดอุ่บนอรท้อนมือนีมืออื่นมาก็ข้ารถใหญ่เด่ะขาว่าเขาว่าเป็นปีจังครับเด้อก็เออชิจีนระพอดีซามเหมือหนาก็ไปครับเรียบรอเขาปากเสอมาหนึ่่เสห่ว่าใช่เลยหางบุได้คนใจตัวเอง

กติของเขากินแป๊ร mm ซี hmm. ่กินเบียร์เรากินปกติเลยนะเรากินทั้งหนดเลยจะคอยจะคอยยัางฮะเขามากินเขาพวกกติบางทีก่อนฮะไอโซคอยยังมาฮะเขากินเขาอาหารปกติบางทีก่อนเลยแกกินเพชรกินเลยนะคอยแหงกินเลยดิกินในเป็นทีดเลยดิเหล้ารสซ้ำเหมือนนะเหล้าเห็ดโอ้เขาแหงพาตัดใหญ่เนาะเจ้าโงเข็มผุนให้นิบฮะ เขาจะใส่เน็กคนที่ขาเขาไม่ได้ใส่เสื้อเลยขาเน็กเลยขาเอาไม่ญงแต่แต่ผู้นกลางเออไ้เนี่ยอย่างมันเยอะมันใหญ่แห้งไเขาใส่เดนผคนขาของเราฮขาตาัอูบ่นิจี่เราขี่รถใองสมองเป็เบียปกติเลยโครงการมาผูกเลยห้าสิบสองปีเลยดิวายเอาออกจัน้ เถายุ่งแต่เถาบ้านเขามันเถาแข็งแห้งเขาหรอกแข็งแห้งสางคนสามสี่สิบนี่คนอายุสามสิบปลายสี่สิบยังมีเหตุเบียดอะไรท่าเราได้เราแข็งแห้งงอโค้งยอซีนไต่เบิร์ดโทษบริยารเจ้าดีนะจะให้เอาปลาป่าใส่ที่สิงสองเดือนสามเดือนเนาะ กีกาเฮ็ดนะจะเมนจะแ่าก็เท่าไหร่ฮอบห็นนะบราทุกนะในขั้วคือโอ้คือสิงเดือนนด้เยสิกาครับโหลดไว้ท้อนมือหีบอื่นหน้าคาปากร่เจมสสะโพกใช่ไหมให้บอกสบานเขายังแดงเลือดเลยสเปรย์มัแดงเลืออยู่เลยฮนเนื่อแน่จะเขาคาบรถใหญ่มาอนรถใหญ่กัแกกัะทังอยู่ด้แล้วมีทังเล็กทังถ่ายแกมันก็แห้งนักแต่ว่าเนาะอืม คนเล่าเฮาไปพาตัดแบบนั้นขอยานยังนอนบรทันตีอยู่บริจาคคนเห็นแบบว่ากล้วยไม้แบบว่าบรทันเห็ดอีสังเลยนะกินเขาอย่างใส่หมูห้ายกินอยู่สับปะรดสามีนอขายอยู่แงนีขอยานหาหกเดือนยังขายหมูห้ายกินอยู่นะอันนี้บบได้เด้อเงือแห้งอีดีมอสมาล่างบาดจนตกใจมาล่างบาดไหนไปสชัยเขาว่าขับรถเมื่อปักเซ่สุนีเฮ้อมอสจะเติมมอสทานล่างบาดจะมาไปขับรถมอา เออมอมาทางทางบ้านหมอจะตื่นมาเป็นบูเยนมาขับรถไปปักสิลปนโอยขับรถมานนอ,มหาหอ,าอนาอาานี้เดือนนี้ขับรถแต่ห้าวใิ้จะเป็นอวายจะเรื่อนเองเนาะปุบผู้ทนทางคงมึงเขามากับสีดีนคนคนละเัาเลยเขาผู้แทนทางทาเขาดีคนน่าเขาจเอาไว้ เขาเขาบริกินอาหารเดือพเฮาบปนะ้สามเขากินเขากินแพงกินเดี๋ยเขาบริกินเพชรกินเค็มเ่ยมันทางกายเขาไม่สิดีก่อนเฮาเขาบริกินปลาแดืปลาเต้าเขาบริกินของมักของดองเขากินตะแป็งกินเตะขั้นปาเขากะกินตะปะเนี่ยสินงมันเป็นว่าสิปลาไปใส่ปลาแดืบอกเพชรคือเฮาปากกะทอดซื่อๆด่าชื่อๆแต่ก็เขากะกินตะพกร้ายบ้านเขาก็เขาสิแค่เห้งนะแมนขอว่ากุ้งกระทะเขาดียอดสรรนบ่เนาะ าเราบ่จ๊งบอกักเพ็ดบ่จ๊ะประแดงนอค้องมาองดอมนเป็นน้ว่าใสเนาเนาะอืมพวใสเนาย่างพวกสูยาพวกกินเบียร์ไรเป็นกินข่ามันีนเล้าหันเปน้นที่แบบบวกินหน้ากินแต่โซดาแท่หน้าก๊าดโอ้ยจะกินมาแจะหนุ่ม่ตจนพู้น้อกินมาเป็นสาสามสิบปีมันก็สาสมเนะโซดาแล้วพกินหน้าเลยแหลกินแต่โซดาย แต่ว่ากินโซดาเขเก็บอง่ายสับปะโซดาแท่นหนักของเขาเลยสั้นหิวเลยก็ายเป็นเปิดโซดากินโดนน่ะเข้าหิวเลยไปกินน้ำแต่ว่าเขาอ่านบอกหิวเลยก็ายเป็นกินโซดาด้วยแกกินโดกินแท่นหนักด้วยนะเข้าหิวน่ะที่เขาเลยเขาก็กินน้ำแต่ว่าเปิดกินเขาเลยก็ายเป็นเปิดโซดากินโดเพราะยู่เลยจะได้ว่าผมกินน้ำเนาะหน่อขาดึกมาแต่นุ่มเข้าวดอก ว่าเขาดุเนืมะตูมเนอยเขาบนะตั้งแต่ใดเราว่าตั้งแต่เราเป็นบบาเราก็ไกินน้ำเขาก็กินโซดาโอ้ยสมบรกใสจังเอาลยก็มันกับการหน่อสาสมเสือแห้งนโซดาแม่นะเคยมากินกาแฟเด้อบริกินกับวาซันเสียนสซน ไม่หมดวะอ๋อจะเป็นพืที่ทางนอกรี้รอันเอ้ทำน้ำหนักเป็นไหนเชยงายกับสบายหน่อเป็นขาเป็นตอยเปนแกน่ตัวเจ้าวานี้มากินอรได้นิมากินอาหารปกติไดทนนท้ทีนึงน้ำหนักอยูเนี่ได้ทีนึงที่ว่าสิดธยุตีอะกรหนิไคุกก่อนขวดคืนนี้

เนี้ยบนดานนาะมันเนาะัาบนาบนเออเ็ตัด่ว่าเปนโอราไปพาอะไรหน่อยอะไ่อด้เกี่ยวมาอาดมอนั่ี่ัวไครับเียวตีเกี่ยวมาเลยมันโผลเกี่ยวมาฮะโผจองมาเพื่อจับาี่ถอนอ ตัวโมอ่ะก็จะวางที่จะเป็นเขียวอิฐรอก็ยังวะเขียวจะเป็นตะซังเขียวมานะบ่ก็จะปยปูปยแล้วก็จะวางข้ามาเขียวะที่เป็นพนมาเอไปมาไม่ทำดเขียวแล้ว่นนะฮะยังบดเขียวร้ายแล้วเขียวเป็นแย่เออเพื่อนรได้ขาดปลาากสนุกจ้าสิไรเม่อกเมอะไร แม,แม่เขียวมา,า,า,าร,รยนน้ยนี่นอหยาดคนนี้สเขียวแทนเม่นี่นอเินขาดกันได้หวเซาวดีอโอ้ยไงแข็งท่าไรญงโอ้อยเป็นเท่าไรขอว่าอยไงเยียย่สูงเพื่อทาไรเออเพื่อนแข็งเพิ่นนีโอ้ยสําโตคนคนหนึ่งเนีน่ยข่แต่ว่าเพิ่นสูงนะฮะเป็นจำแห้งดแดวซาเลยว่าเพิ่สูงนะ มีคอยมีสแปนมีซาจิมีสนุกนะอวดนอนเขาจะจอยนี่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 นีวดินดาเนี่ยก็นั่งใหแหงนะซดินดาดูสบางเนี่ยเออพักลูกสร้เดียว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 เนี่ยอวดบดนะซาจิซาจิกึงนชุ้งแต่ว่าขนาดชุ้งใหญ่ขึ้กันสนาดฮะขนกเจ็ดสิบป้ายด้ขนว่าคุ้มดิงกีฬาเลยได้จังอยู่สำนักเพิ่นฮะเออสนุกยัมาเพื่นบดิงกีฬา ตอนนั้นเราดิ้นกี่ล่ะเราคุ้มไหมเราจะยังอยู่สำนักไหมห่างนี่ยเด้งมากไหมเราไปเราปิจาราแล้วก็ไปโลที่บ้านสี่เราผิดกายเราออกกําลังกายเขาฟิตเนสเราคุ้มสนุกก็คือว่าเราเบาเหยียดต่ออืมเราก็มีตะกินแล้วก็นเนาะดิเราเบาเหยีดกันเราเหยีดแล้วก็คือสียุดยูบว้วนแห่เด้องหนึ่งบวัว าสาระเลนน้อยบ้างตไปยุ่ว่าตะเปิดเลยไปเฮ็ดเวียร้องโครงการเขาสละวัาเพรามีเวียเฮ็ดก็ได้ไปย่วตะเปิดแ่าอวจบมาตเวียดนามแล้วเข้าไปเฮ็ดต้นโครงการทั่วของเวียดนามนะไตยันดีเลยด้าไปเขา ส่วนนา้นี่แหละคนกลับไปหาเงินไทยได้แล้วเงินมันไหนล่ะเนมันดีเนีจดต๊กสุดือยห่งเือนหนึ่งเินสองกับห้าหกหล่มันบอกมาเทียบสซเดียวนี่เนาะทะกี่มันสองล้านป้ายมันกับอยู่ล่าห้องกับดีก้อนมันบอกอยู่บ้านห้าล้านหาสมมุตว่านีเลียนตัวเองมันจะสายยปาไเจะไอ มันจะไปมันจะไปญี่ปุ่นสองหลานฮะอยู่แต่ว่าจะซื้อนั่นซื้อนี่เพื่อนเสาเขาซื้อนอ่อดึงกันหลานเดียวค่าทั้งเสียทั้งซื้อสะเบิดไร้กอนบัดนี้ยันอยู่บ้านเท่ากับบริษยไอ้สังบัดบัดเดี้ยวนี่ห่วยเหมือนสองนอ่มันละล้าพกหลานนี่ยเป็นบ่ได้เขาก็ะไบเละ เดี๋ยวน,นีคนไปไทยกัไปเกาหลีล่เกาหลีนไ่ไลเดือนหนึ่งสามสิบกลาหอยู่นะแต่ว่ามันมาแพงตอนวัยเฮ็ดนังซือไปนี่คานังซือมาน่สีล้านเขาเฮ็ดใหเฮาทังปีย่นทั้ยังทะลสี่สิบสองล, <S 2> <S 2> ลงนลงล <S <S นี้นเป็นหนแนนหทหั่งเป็นแ่างั้นงเพียง เพราะว่าเขากวดสุขภาพก่อนอีเขาจะคนเคเี้ไปแน่เขากวดเขาเ็กยงก่อนเบิร์เพราะว่ามันเป็นบริษัทเขาดีเขาไปเป็นบริษัทที่ยทน้าซื้อในร่ปขกันเบอิบสอละแต่ว่าไปสมเดือนกันเลยขึ้นย่หมปย่หรอเฮบียเฮบียร์โมูสาวหงุ่นเลยหนไปไม่มันเกิดหกพันกัวหยนพอดี กพเยนกพยวนคนกันมันก็คือสาวิ้าสตีมันก็แล้วแต่เงินขึ้กันเงินไทยอยู่ห้องงานยาแห่งหลายห้องงานยาสามเจ็ดสามยสวนอย่างไเศาีเศ้าหาเหตุวิวห้องส่ห้องแรกแต่ว่าบานบานเขาประเฮ็ดใดบห้องงานหายาเี่ยเขาแพ็คยาแพ็คยาเลยเข็นหนาเสนลวไป เป,เป็นสินได้แล้วก็เลยตาดสินใจไปมันตีแล้ไปเสียเดือนมาไี่ใส่เงินไหนบ่น้ไปสองสามเดือนมายังบิดหนีเขาบ่นนะไไแล้วจะไปจะมีสัญญาแล้เขาได้จะตองยูหกเดือนผึดไปนะไปไปัมากทำเพิ่มมันอยาก คละบ้านอกกับมิัเดือนขึนไปได้เยสัญญากับเขาแมนตัวเปสัญญาแล้วก็รเดือนขึงไปต้องดูกือแมกแมนบุหอตัวก็มาบได้ชว่าไปอ๊เบียสองามเดือนแต่พาส่วนนคนไปส่วนนเขาอยู่ในเบิรหย่อนมันในเงินไลเขากัมีเฮงอยากมีกกำลังใจอย่างฮาซักแต่ว่าค่าขงสีมันกระซูเหยอยู่กับดีซมูรว่าขเห็นบอลนะเพื่อไปเนาะ เดือนหน,น,น,นึ่งแล้วไร่สามสิบแปดดันทีบนอกินยางเบดเนื้อหนึ่งไปซิบกว่าล้านเด๋อมะฮ่งนี่น่วยละแสนอ้าวอยากกินตมามะฮ่วงจะเคยกินนอกจะไปซื้อบ้านหนึ่กับน,น่วยละแสนเป็นเงินลาวเฮาหน่วยน้อยๆตา้มเธอเดียวมันเป็นหันสิพันตั้มในสองทั้งเธอหน่วยละแสนมาบานเดือนหนึงน่งนี่บุรุษซิบสี่ซิบห้าละเด๋อแต่เขาซื้อกินหันอ้าวมันเป็นเบิร์ดจังซันมาไรเป็นไรเป็นเงินเขาหรเบริร์ดบอดายรอ้องยัดแปดรอยบางเขา้านอ๋อ มันเป็นเงิ่นลาว์อาหรมันซิบซีซิหาราคือว่าแพงแน่นอนคนกินเรือนอ่กันกินอยู่เดือนเท่าในหวยมันก็เลยเป็นเดือนชงเดือนนอไปขวขวหนอบันนี้เข้ากรเรือเากระเดือไปซศรก็ได้สันนี้นี่คือเรากับฟังว่าให้มีอาใส่หนีใส่ชิ้นล้อไปอยู่ดิซีเบิดเดือนตนีเขาหาหกสิบล้านฟังมาเดือนละเาร้าล้านเ้าล้านนอซิบหาราชไมนใส่เองมันจะซา โอ้ยได้เงินดีก็คงูยอะมาันี่งมาให้พอหนึี่ล้านกันยายนเสร็น่งทีโตแม่กระแสน้ำพัฒนาอืมเขาอยู่ได้ยอดเงินมันมาแตกมันหนร้ายแต่เขามีกำลังใจเงินเดือนออกมาเห็นเงินมันก็เศร้าเมื่อยมัก็อยากเฮ็ดมันก็บอท้ออันนี้มาออกมาเลยเดือนสี่ห้เซนแต่เดือนเดือนโอ้ยมันก็เมื่อยแนเนาะว่างเดือนหนึ่งเดือนสามสิบล้านสามสิบล้านมันประหยัดไต่เนาะสิ่ได้สิ่ได้หกเนาะบหกมีอันนี้ เงินเก็บเจ็ดเยือยู่บ้านเท่านี้ยงเดือนหนึ่งหลานหากินใสอยากก็เบิรเจ็ดเป็ดนเด็ดเดีเดือนหนึ่งเจ็ดเป็ดนมาเสียอีสารใเจ็ดเปดซนมาสื่อของคือทุกมือนี่ยนะมหนึ่งกับไอซีโนเดียวเท่านั้นพวกสพันแต่ซีน่ายอมจั่นไปจะับป้าจานเดียวหนป็ดเก่าพักอีนึงนี่าพอยตนอเคยถูกโกาอยู เาไปลปเคนกันแน้ขาจะมีเงินได้ม่หมดเขาเขากี้เอื่อยแล้วก็ซสื้อให้ลูกค้ามาหนึ่งคายสอหงสเซนเดียนีสอน่งหกเนเขาที่หนึ่งเลยเขางงายซ้มาหนึงคายลูกัน็ดก็ได้ว่างโีเ็ดซจะได้สอบหนึ่งหาสิบโลอันที่หกเซนหามันกระดานซ้ำมันตีอยโลเขาขเมืองโค่งเขาที่หนึ่งเขาดีเป็นมาซ้มาขาใลูก้าอ่า เกี้ม่จะสี่แสนสองหนึ่งเคยซื้อฮะนี่นี่บัไรดเดียวจังว่าโอ้ยฉังกับึ้นมันในสิบ้ขายเขาทิปหาพันกัสิบอัตรกับไหนแต่ว่าเขาสิบขายทิปสิบพันก็บยายนุข้าวมากินแต่ขายทิปหาพันกัจกแบบยงอยอมยอมหอยแน่นอนคันสันมากินขึ้บ้านท่างในกับบุญอีมได้หาพัมันนขเราสิบขายทิิเขากับสิบเพนะอมอยาเขาบซื้อกับเขาเขาฮะขายทิปหาใยเน้อบรเนอยด้หันเนี่ย ก็บุได้ไล่เห็นจิบุได้แก่ทักเป็นอะไรนี่แลว่า้องวมจุมืองเนียคือสื่อประเทศนั่แหละโลหนึ่งสามสิพันมาเฮ็ดป่านหนึ่งหน้าเค้ายเขาตัวหนึ่งหาิบบักผักผายพักเทียมพักโดง่งจะตำใส่หันดี <c oughs> ขอห้องใส่กบัสไปไปไนนะสิบพันอ่าวบัตรค่าจะหนึ่งจะตุ่งค่าแก๊สจะฮันดีก็เป็นสี่สิบพันเดี๋ยวเดีิบพันบุได้ะ ถ้ก <t os> ินสื่อานี้มันโล 1, นึงมจะสิบแปนนอ<ม>ั้นเาสื้อไลคือเขเราเคยเอาอะสูงสุดก็ว่าสสองพนนอเดี๋ยวเดี๋ยวมันโลสามสิบันจะมาขายตัวนหาสิตัวโลตัวโลหาิบจะสื้อไทยอีสั<ม>้นอะเรอะไรเป็นแบบคือคือสือทานกับสนหลสิบพันเน<ม><อ>ดีครั้นพูดออีสั้นนะยังไงอ,อาศัยยาเงินตอรกัน